บ่อมันไม่ชื้นเหรอครับ
ไม่ชื้นครับ
น้ำมันหยดไหม
เราจะไม่ให้น้ำมันหยดลงไปมาก
นะครับ
เนี่ยถ้าระบบเนี้ยน้ำจะไม่ค่อยหยดหมูจะกินพอดี
น้ำล้นเนี่ย
ใช่
ทำอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ ระบบเนี้ยการให้น้ำที่ดีที่สุดปลอดภัย เนี่ยระบบเนี้ยระบบการให้น้ำแบบเนี้ยดีที่สุดแล้วณตอนนี้
ครับ
ครับ นี่จะเป็นลูกหนูเดือน
อันนี้บ่อ
บ่อแยก
หนูเดือน บ่อขุน
บ่อแยกแบบแยกเพศออกมาแยกจากแม่ออกมา
อืม
หนูเดือนก็แยกออกมาเป็นชุดเลยแยกตัวผู้แล้วก็แยกตัวเมีย อันนี้ก็
นี่บ่อขุนเนาะ
ใช่ อันนี้เดือนกว่า ถ้าตามเนี้ยจะลูกมันเลยเดือน2 เดือน3 เดือน อันนั้นได้2 อาทิตย์
อืม
ที่ไหนนะอะไรนะ ครับ ได้ อีกพักนึงนะอีกพักนึงนะ นี่โลกว่าแล้ว
ก็เปลือกเนาะ
ข้าวเปลือกกับอาหารหมู
อืม
อันนี้เตรียมพ่อพันธุ์
อันนี้เป็นหนูอะไรครับ
หนูเผือก
หนูเผือก อืม
เผือกตาแดง
เอามาจากที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้สั่งมาของเพื่อนมาจากพิษโลก แล้วก็มาจากฉะเชิงเทรามาผสมกัน
มันราคาเดียวกันไหมพี่ครับ
แล้วเผือกจะแพงกว่าครับ
แพงกว่าเนาะ
เผือกแพงกว่าเป็นหนูแบบหนูมงคลเลยเลี้ยงไว้เพื่อเป็นมงคล
อืม มีเยอะไหมครับเนี่ย
หนูเผือกมีอยู่4 คู่ 5 คู่
ครับ
ลูกๆขายไปหมดแล้ว ลูกออกมาก็ขายเลยไม่พอ
เอาทำไมถึงใส่บ่อกระจกอะ
มีเผือกตาดำเผือกตาแดง ที่ใส่บอกกระจกคือ มันมีวัตถุดิบอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปก่อ
อ๋อ ฝั่งนี้เป็นบ่ออะไรบ้างครับ
นี่ก็เป็นบ่อ หนูขุน
หนูขุน
ทำ พ่อพันธุ์ก็ได้หนูเนื้อก็ได้ <laughs> ที่นี่ใหญ่ๆงั้น
ครับ สวยดีนะตัวนี้นะ
พ่อพันธุ์สวยทุกตัวที่นี่
ครับ อาหารอะไรบ้างครับ
อาหารจะเป็นข้าวเปลือกแล้วก็หัวอาหารหมู แล้วก็มีหญ้าเนเปียผสมใส่เข้าไปให้กิน
ครับ
หญ้าเนเปียก็จะอาทิตย์ละครั้ง ช่วยย่อย
ครู
มองกล้องมองกล้อง ส่วนมากจะอ้วนตุ๊บ
ครับ อันนี้ผสมอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
ผสมอยู่1 ต่อ 1
อืม
พอท้องก็จับแยกไปอยู่บ่อคลอด
คลอดแล้ว
นี่คลอดแล้ว
กี่วันแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้สักสัปดาห์
ห่วงไหมเนี่ยห่วงลูกไหมเนี่ย
ของลูก
ครับ
นี่กำลังให้นมเลยนี่ กำลังกินนม อันนี้กำลังกินนมเลยครับ ดูดกันใหญ่เลย
อืม แดงดำเนาะ
ใช่
แม่แดงหมด
นี่รอคลอด ตัวนี้รอคลอดท้องเป่งเลยครับเนี่ยไหมท้องและหนูท้อง
อืม
หนูท้องจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยท้องจะโตใหญ่ขึ้นมาแล้วก็จะมีนมออกมา หัวนมจะออกท้องจะ บานกว่าเขา นี่รอคลอดอยู่
อันนี้คือรอคลอดเนาะ
อันนี้คือหนูรอคลอดครับ
อืม
พอท้องปุ๊บเรารู้ว่าหนูท้องปุ๊บเราแยกเลยเราจับแยกมาให้เขาอยู่ตัวเดียว
ครับ
พออยู่ตัวเดียวปุ๊บเขาก็จะรู้สึกว่าเขาปลอดภัยพอปลอดภัยเขาก็จะ คลอดโดยไม่ต้องกังวล
ครับ
ก็จะคลายความวิตกเขาก็จะคลอดลูกได้ดีแข็งแรง ท้องเป่งเลย
ครับผม
อ้วนตุ๊บเลยตัวนี้
อืม
ตัวนี้น่าจะโล2อายุประมาณ6 เดือน
ครับ
เป็นคลอดเป็นน่าจะเป็นคลอดที่3แล้ว2 3เนี่ยจำไม่ได้
โซนนี้เนาะคือรอคลอดเนาะ
ชุดนี้โซนนี้โซนรอคลอดหมดเลย
ครับอืม
บางชุดก็คลอดแล้ว
ครับ
อย่างบ่อนี้ก็คลอดแล้วนี่คลอดแล้วเราก็ปล่อยให้อยู่อย่างนี้อันนี้แม่แก่แล้ว เนี่ยคลอดแล้วเนี่ย
ลูกโตแล้ว
อันนี้ลูกโตแล้วคลอดแล้ว
ครับ
อันนี้รอคลอดแล้วคลอดแล้ว อันนี้ก็คลอดแล้วอันนี้เป็นเผือกตาดำ เผือกตาดำอันนี้ได้คอกนี้ได้6ตัวลูกค้าซื้อไปแล้ว5ตัวหรือตัวเดียวขอไว้ตัวนึงทำสาย อันนี้เผือกตาดำ ตัวเดียวอ้วนปักเลย
เผือกตาดำ
ใช่
ตัวมันก็ออกจะดำๆเลยเนาะ ไม่ขาว
ไม่ขาว นี่รอคลอดนี่รอคลอดมาแล้ว นอนรอคลอดแล้ว
ครับ
นี่ชุดนี้ก็คลอดแล้ว
แม่เขาก็ไม่ใหญ่มากนะ
ครับแม่4 เดือน
อืม
ครับ
ระบบน้ำของลุงเปียกใช้ตัวไหนอยู่ครับ
เท่า ที่ผมทดลองมา 4-5 ปีผมลองมาทั้งหมดหมดแล้วนะ
อ่า
ครั้งแรกที่ผมเริ่มเลี้ยงก่อนครับ 2-3 คู่เนี่ยผมจะใช้
ครับ
ถ้วยดินเผา
อืมถ้วยดินเผาไม่ใช่กระป๋องนมเนาะ
ให้ ไม่ใช่กระป๋องนมของนมจะกัดบูบีถ้วยดินเผาผมจะให้ปุ๊บ
อืม ครับ
ข้อเสียคือ1ขี้เยี่ยวกินน้ำเล่นน้ำกันเละ
อืม
หนูก็จะกินขี้เยี่ยวตัวเอง
ครับ
คือสกปรกเราก็เลยตอนหลังก็มาเป็น อะไรนะตัวให้น้ำแบบสปริง
จุกน้ำอัตโนมัติ
จุกน้ำอัตโนมัติ ชุดนั้นก็ได้ดีอย่างในอีกแบบหนึ่งคือแต่ข้อเสียคือ หนูชอบกัดเล่นตลอดเวลากัดแล้วน้ำพุ่งกระจายเต็มหมดเลย
ครับ
<laughs> เต็มบ่อเละ ทำให้บ่อแฉะ
อ๋อ
มีกลิ่น
ครับ
ล่าสุดตอนหลังมาผมใช้ตัวนี้เลย
ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ก็ที่ให้น้ำแบบ กึ่งอัตโนมัติเหมือนกัน
กึ่งอัตโนมัติเนาะ
ครับ เราก็ให้น้ำให้เต็มก็วางเลย
วางเลย
ครับอย่างนี้รูปแบบนี้
ครับ
แต่ต้องวางให้ได้ระดับนะ
วิธีการติดตั้งคือต้องให้ได้ระดับ
ต้องให้ได้ระดับเลย
ถ้าเกิดเอียงเป็นยังไงครับ
ถ้าเอียงมากก็จะไหลออกหมดเลย
ไหลออกหมดเลย
ใช่ ต้องวางให้ได้ระดับจริงๆ ปุ๊บเรากะว่า ให้มันปิ่มๆตรงนี้ครับปิ่มๆพอดีให้หนูมากินพอดี
อืม
โอกาสเล่นก็ไม่มีโอกาสเล่นก็น้อย
ครับ
พอหิวก็จะมากินกินกินโอกาสที่น้ำจะหกน้ำจะล้นเล่นเล่นไม่มี
ครับ อืม
และหนึ่งคือไม่สามารถเยี่ยวใส่ได้
ครับ
ขี้ใส่ก็ยาก นอกจาก ก็ต้องระวังอีกนิดหนึ่งคือ จะคาบเอาผงเอาขี้มาใส่ แต่วิธีความสะอาดก็คือง่าย
ครับ
แค่เรายกขึ้นเงี้ยปุ๊บมันก็จะดันออกแล้วก็จะง่ายแล้วอันนี้ก็คือความสะอาดก็จะช่วยได้เยอะ
อืม ก็คือทั้งง่ายและก็สะดวกเนาะแบบนี้
ใช่ ง่ายสะดวกและอย่างคือ เด็กๆถ้าเราไม่ว่างเด็กๆก็สามารถ
ให้ได้
ให้ได้
อืม
มาถึงก็เทน้ำใส่ปุ๊บคว่ำปุ๊บจบแล้ว
จบเลย
เราไม่ต้องเสี่ยงกับหนูกัดด้วย
ครับ
อย่างเดิมๆเก่าๆอย่างหนูกัดได้
อืม
อย่างนี้หนูเราไม่ต้องเปลี่ยนอย่างเป็นจุกน้ำอัตโนมัติ มีโอกาส พัง
ครับ
กัดขาดบ่อย
น้ำรั่วตอนไหนก็ไม่รู้
นะไม่รู้เพราะรั่วถ้ารั่วจุดหนึ่งหมดถังเลยนะ
หมดถังเลย
และตัวอื่นก็ไม่ได้กิน
ครับ
อย่างนี้จะบอกใครบอกมัน
อืม
โอกาสกัดก็ไม่มี สบาย
คือใช้ตัวนี้ก็ใช้มาเรื่อยๆจนปัจจุบันเนาะ
จนปัจจุบันตอนนี้ปัจจุบันเป็นแบบนี้หมดแล้ว
อืม ครับ
ง่าย
ง่าย
ครับลองดู
อืม
มือใหม่
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณลุงเปียกนะครับที่ แนะนำเทคนิคดีๆในการเลี้ยงหนูนะครับขอบคุณคุณมากๆครับ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ